ต้อนรับเข้าสู่ฮาร์ดคอข่าวรายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาด สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเขมสรณ์หนูขาวนะคะฮาร์ดคอข่าววันนี้ติดตามเรื่องราวปัญหาที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกใบสั่งจราจรเรื่องของการจัดระเบียบรถแท็กซี่หนึ่งมิถุนายนนี้แล้วนะคะจะเริ่มต้นมาตรการจริงจังในการจัดระเบียบรถแท็กซี่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปฏิเสธผู้โดยสารการใช้ใบขับขี่สาธารณะปลอมหรือว่าไม่มีใบขับขี่สาธารณะมาตรการต่างๆเหล่านี้นะคะก็เพื่อป้องกันปัญหาอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้นวันนี้คุณนิติรัตน์โบจันทร์ลงพื้นที่นะคะไปติดตามปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นโดยคนขับรถแท็กซี่ทำร้ายผู้โดยสารติดตามจากคุณนิติรัตน์ค่ะ
ค่ะคุณเขมสรคะการที่แท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสารดูจะเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วนะคะแต่ครั้งนี้คงจะไม่ธรรมดาอีกต่อไปเมื่อผู้โดยสารท่านหนึ่งถูกปฏิเสธการขึ้นแท็กซี่พร้อมกับการเรียกพวกมารุมทำร้ายนิติรัฐของงัดประเด็นนี้มาเตือนภัยผู้โดยสารแท็กซี่ทั้งหลายค่ะว่าคุณอาจจะกำลังเจอกับแท็กซี่ที่ตั้งตนเป็นมาเฟียคอยดักรอผู้โดยสารในย่านสถานีแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันนี่แหละค่ะ
เสริมศักดิ์สิงห์เจริญผู้ประสบเหตุแท็กซี่ทำร้ายร่างกายเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา หลังจากเรียกแท็กซี่จากแอร์พอร์ตลิงก์สถานีมักกะสันเพื่อกลับบ้านพัก แต่ถูกปฏิเสธและได้ถ่ายรูปไว้ ทำให้คนขับแท็กซี่ไม่พอใจและเข้าทำร้ายร่างกาย
นี้ช่วงที่ระหว่างรอรถอีกคันหนึ่งผมอยากจะถ่ายรูปเก็บเอาไว้ นะฮะก็เลยแอบหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปเขา เผอิญว่าแชะที่สองเนี่ยเขาเห็นว่าผมได้ถ่ายรูปตรงตรงจุดนี้ไว้ เพราะคาดว่าน่าจะเกิดความไม่พอใจขึ้นมานะฮะ เขาจึงเดินปรี่เข้ามาที่ผมแล้วก็เริ่มมี การการต่อล้อต่อเถียงกันโดยการที่เขาบอกลักษณะที่ว่าเฮ้ยมึงมาถ่ายรูปลักษณะนี้จะเอาไปร้องเรียนใช่ไหมเนี่ยมึงเจ๋งใช่ไหม ฮะลักษณะนี้เราก็มาผลักอกผมนะฮะซึ่งณตอนนั้นผมไม่อยากที่จะมีปัญหาอะไร กับพวกพวกคนกลุ่มนี้เพราะว่าหนึ่งสัมภาระผมก็มีอยู่เยอะอยู่แล้วก็สองเพิ่งกลับจากต่างประเทศ
ทีมข่าวของเราได้ลงสำรวจจุดเกิดเหตุพร้อมผู้เสียหาย พบว่ากลุ่มแท็กซี่ยังคงจอดรถรอรับผู้โดยสารในจุดเกิดเหตุเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะจุดเกิดเหตุนี้อยู่ตรงไหนคะ
ตรงจุดที่เป็นต้นเสาอะครับตอม่อด้านทางฝั่งขวามือของเราอะครับ
ฝั่งขวาด้าน
ตรงส่วนนั้นคือจุดที่ผมเรียกแท็กซี่ไป แล้วไม่ยอมไปผมเลยเดินมาตอม่อฝั่งฝั่งซ้ายมือครับหลังจากนั้นมีการแอบถ่ายรูปเขาเห็นก็เลยถึงมี การการชกต่อยกันเกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้
คนไหนเป็นคนไหนบ้างคะ
ใส่เสื้อใส่ใส่หมวกนะครับคนนี้คือแท็กแท็กซี่คนที่สองที่พยายามกระชากผมลงจากรถแท็กซี่
คนที่ยืนอยู่ที่รถตอนนี้
ใช่ครับนะตอนนี้ยืนอยู่ที่รถส่วนคนที่นั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์นั่นนะฮะคือคู่กรณีที่ต่อยผมคนแรกที่ต่อยกับผมนะฮะจนทำให้ผมหัวไหล่หลุดส่วนอีกคนนึงอ่าตอนนี้ยังไม่เห็นนะฮะอ่าอีกคนนึงจะเป็นผู้ชายใส่กางเกงขาสั้นนะฮะแล้วก็มีแว่นตาคาดบนหัวคนนี้คนคือคนที่พยายามกระชากผมลงจากรถแล้วก็ถีบผมบนรถแท็กซี่แล้วก็ไล่ต่อยผมหลังจากที่ผมลงจากรถแท็กซี่แล้วนะฮะ
ค่ะ แล้วอีกอีกคนหนึ่งที่เหลือตรงนี้อะคะ
คนที่เหลือไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ครับคู่กรณีของผมมีอยู่สามคนนะฮะครับ
ภายในสถานี แอร์พอร์ตลิงก์ ได้ติดป้ายเตือนภัยระวังแท็กซี่ผิดกฎหมายไว้ทั่วบริเวณ และมีประกาศห้ามคนขับแท็กซี่ เจ็ด คน เข้าพื้นที่ แอร์พอร์ตลิงก์ เนื่องจากมีพฤติกรรมปฏิเสธเลือกรับผู้โดยสาร ไม่กดมิเตอร์ ใช้กริยาวาจาไม่สุภาพ แต่งกายไม่เรียบร้อย เมาสุราในพื้นที่รับส่งผู้โดยสาร ปล่อยผู้โดยสารลงก่อนถึงปลายทาง ข่มขู่และทำร้ายร่างกายพนักงานรักษาความปลอดภัย แอร์พอร์ตลิงก์แต่บุคคลเหล่านี้ยังคงสร้างความเดือดร้อนกับผู้โดยสารและ แอร์พอร์ตลิงก์ อยู่
ถึงแม้ว่าเหตุการณ์แท็กซี่ทำร้ายผู้โดยสารครั้งนี้จะผ่านมาแล้วหลายวัน แต่กลุ่มแท็กซี่ที่ตั้งตนเป็นมาเฟียกลุ่มนี้ยังคงทำมาหากินอยู่บนพื้นที่เกิดเหตุ โดยไร้การควบคุมของเจ้าหน้าที่ รัฐชัยธรรมชัยถ่ายภาพ นิติรัตน์บัวจันทร์ ฮาร์ดคอร์ข่าวรายงาน
ค่ะขอบคุณคุณนิติรัตน์และทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะพักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้าสำหรับใครที่โดนใบสั่งมีใบสั่งอยู่ในมือแล้วยังไม่ได้จ่ายค่าปรับต้องติดตามนะคะเพราะว่าตำรวจเขาจะเอาจริงเอาจังมากยิ่งขึ้นเอาจริงขนาดไหนช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ธกสรางวัลแห่งความพอเพียง กลุ่มปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย โอดีไม่ต้องใช้หลักประกัน ที เอ็ม บี เอส เอ็ม อี
คุณคิดว่างานกับรอยยิ้มไปด้วยกันได้ไหม ผมเลือกที่จะทำสิ่งที่ผมรัก ผมชอบเก็บภาพรอยยิ้ม เพราะมันทำให้ผมยิ้มตามทุกครั้ง และที่นี่กับรสชาติไก่ที่กรอบอร่อยถึงเนื้อใน ก็เป็นความสุขที่ผมเลือก
เค เอฟ ซี ชุดโดนใจ เริ่มต้นแค่ หกสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้
และยิ่งกว่าความสำเร็จ คือรอยยิ้มที่ผมได้รับกลับมา
การศึกษาคือต้นทุนชีวิตที่มีพลังในการต่อสู้กับความยากจน เด็กไทยทุกคนควรได้รับโอกาสอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน วันนี้รัฐบาลสนับสนุนงบประมาณกว่า สี่หมื่นสองพัน ล้านบาท เพื่อลูกหลานของเราให้ได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ และช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองอีกทางหนึ่งด้วย เรียนดีอย่างมีคุณภาพเป็นกุญแจสำคัญสู่อนาคตทางการศึกษาอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน
ประโยชน์เต็มเต็มเต็มรสชาติกับโฟร์โมสกลิ่นกล้วย หรือรสช็อกโกแลตและสตรอเบอรี่
สิ่งแวดล้อมกับภาษีจะรวมเป็นหนึ่งเดียวด้วยบัตรใบนี้ ในการชำระภาษีสรรพากรทุกประเภทผ่านทางอินเทอร์เน็ต เมื่อทุกอย่างลด กรมสรรพากรจึงขยายเวลาอีก แปด วันทุกประเภทภาษี และได้เวลาเครดิตอีก ห้าสิบเอ็ด วัน หนึ่งในบริการดีๆ จากกรมสรรพากรที่เราร่วมกันเพื่อโลกใบนี้ กรมสรรพากรมุ่งมั่นบริการด้วยหัวใจและไมตรี
เท่ ลุย ลงตัว ใหม่ Isuzu D-Max V-Cross
ถ้าความดำทำให้คุณเสียหน้า ใหม่ Pond's White Beauty Facial Foam พร้อม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Brightening Cream ช่วยขจัดความหมองคล้ำเผยผิวดูกระจ่างใส พิเศษแลกซื้อ Pond's Foam ขนาด ห้าสิบ กรัม เพียง สามสิบ บาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้
เท่ ลุย ลงตัว ใหม่ Isuzu D-Max V-Cross
ตะลึงอะดิ ฝ้าและผนังมีลายจากเชอร่าบอร์ด ผนังและฝ้าสวยต้องแผ่นลายเชอร่าบอร์ดเท่านั้น
พินิจรัตนโกสินทร์ ตอน วัดหัวกระบือ วัดหัวกระบือ มีประวัติเรื่องเล่าของวัด เกี่ยวข้องกับวรรณคดีขุนช้างขุนแผน และรามเกียรติ์ สร้างขึ้นเมื่อสมัยอยุธยาตอนปลาย มีการปฏิสังขรณ์วัดใหม่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ภายในพระอุโบสถ ประดิษฐานหลวงพ่อโต พระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย และภาพจิตรกรรมฝาผนัง เกี่ยวกับพุทธประวัติ วัดหัวกระบือจะมีกองกะโหลกของกระบือ โดยทางวัดได้นำมาประดับไว้ตามจุดต่างๆ เป็นเอกลักษณ์ของวัด ที่สอดแทรกหลักธรรมในการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดี
ช่วงบ่ายๆลองลองมาดูบ่ายๆนะ
อ่า
อ่านี่พี่ก็เห็นอยู่นี่แล้วมันทำไมมันจอดได้กันล่ะ นี่ผมมาจอดแค่ชั่วคราวเอง ไม่เกินครึ่งชั่วโมงเอาเต็มที่เอาบางทีนิดๆหน่อยๆก็สิบยี่สิบนาที มันไม่ได้จอดแค่ทั้งวันหรอกผมมาธุระส่งของแค่นั้นเอง
อ๋อแต่รู้ไหมว่าห้ามจอดตรงนี้
ไม่รู้อ่ะก็เห็นเขาจอดกันเต็มไปหมด
แล้วตอนเย็นทำไมมันจอดกันขายของกันเป็นเกลื่อน
แล้วผมถามฝั่งนู้นทำไมมันจอดได้ แล้วทำไมมันจอดได้ฝั่งนู้นแล้วก็ไม่ไล่ไปล่ะถ้าเขาจะไล่จับอย่างเงี้ย
เนี่ยขาย
โดนแล้ว โดนหน่อย
ไปรษณีย์นะ
อ้าวกลับหัวกลับหัวกลับหางดีๆ อ่า โดนแล้วนะ
ฮะ
โดนแล้วนะ
เออนี่เพิ่งจะเจอวันแรกนี่แหละ ขอก็ไม่ได้ด้วย
เนี่ยเนี่ย
ผมเป็นคนผู้บริโภคผมต้องต้องต้องรับเป็นฝ่ายเดียวเหรอ อืมซึ่งเนี่ยผมเนี่ย เยอะมากอ่ะเนี่ยโดน สามสี่สี่ใบอ่ะ ในในเวลาไม่กี่สัปดาห์เนี่ย
นี่เสียค่าปรับไปเท่าไหร่ครับวันนี้
เสียค่าปรับสองร้อยครับ สองร้อย
ในรอบเดือนหนึ่งเราโดนไปกี่ครั้งครับ สี่ครั้ง
สี่ครั้ง
คุณผู้ชมคะสำหรับผู้ที่ทำผิดกฎจราจรต้องระวังตัวให้มากนะคะทางเจ้าหน้าที่เขาจะเอาจริงแล้วค่ะสำหรับใครที่โดนใบสั่งแล้วไม่ยอมไปเสียค่าปรับอาจจะโดนหมายเรียกได้นะคะวันนี้คุณภาสพลโตหอมบุตรลงพื้นที่ค่ะไปดูคนที่ทำผิดกฎจราจรกันหน่อยนะคะตรวจสอบจากคุณภาสพลเลยค่ะ
คุณเขมสอนครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับได้มีมาตรการเข้มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในกรณีที่คุณจอดรถนั้นแล้วโดนใบสั่งแปะนะฮะไม่ว่าจะกรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับภายในเจ็ดวันถ้าคุณไม่ไปเสียค่าปรับนะครับคุณอาจจะโดนหมายเรียกและอาจโดนหมายจับตามมาก็ได้ครับ กรณีกรณีอย่างนี้โดนแล้วใช่ไหมฮะ
โดนแล้วครับ อันนี้บริเวณนี้เขาเรียกห้ามจอดตลอดเวลา แต่ก็ยังมีรถจอดปล่อยทิ้งรถไว้
ลักษณะนี้คือเจ้าของไม่อยู่
ไม่อยู่ครับเจ้าของไม่อยู่
เราก็จะเขียนใบสั่ง
ใบสั่งฮะเขียนใบสั่ง
แล้วก็แปะไว้
แปะไว้ แล้วก็เจ้าตัวมาเจอใบสั่งก็เอาใบสั่งนี้ไปรายงานตัวกับร้อยเวร
อ้าวเจ้าของมาพอดีเลย
กรณีที่ กรณีที่เจอตัวงี้ต้องเรียกเก็บใบอนุญาตขับขี่เอาเรียกเรียกเก็บใบอนุญาต
อ้าวอ้าว เนี่ยเขาห้ามจอดในที่ตรงเนี้ย
ครับผม แป๊บเดียวผมไม่ไหว
เอาเก็บ
ไปไหนมา
ผมไปปัสสาวะ โอ้ทนไม่ไหวมันจะระเบิดอยู่แล้วขอสักเที่ยวเถอะ
เข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำเฉยๆนะเนี่ย
แล้วไปจอดในปั๊มไหมนะ
เขาไม่ให้จอดปั๊มเขาไม่ให้จอดเลย เขาไล่ออกมาจอดข้างนอก
แล้ว รู้ไหมว่ามันผิด
ผิดรู้แต่มันทนไม่ไหว ผมก็ ทนไม่ไหวเหมือนกันน่ะ โอ้ยขอนิดหน่อยไม่ได้เลย
กรณีอารุมอร่วยให้แล้วคือไม่เรียกเก็บใบอนุญาตขับขี่แต่จะใบสั่งแปะไว้ที่หน้ารถ แล้วก็ให้ให้ลุงไปรายงานตัว
ราคาเดียวกัน
ก็อยู่ที่อำนาจร้อยเวรปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
จริงหาเงินลำบากนะครับตอนนี้นะครับ
ช่วยช่วยช่วยแล้ว
ตายเลยผมเมื่อวานนี้ผมก็ติดค่าเช่าเขานะ บางวันก็ต้องไม่มีไม่มีกินต้องติดค่าเช่าเอาไปกินนะหาเงินทุกวันไม่เหมือนแต่ก่อน ของมันก็แพง ผมไม่ไม่อยากทำผิดหรอกแต่มันทนไม่ไหวจริงๆ
ไปปัสสาวะ
ปัสสาวะครับไม่ได้ไปทำอย่างอื่น โอ้ ตายเลยตายเลย สองร้อยสามร้อยมันก็ไปเอาที่ไหนไปจ่ายไปเสีย
การถูกออกใบสั่งแบบที่ติดไว้กับรถโดยไม่ยึดใบขับขี่ผู้กระทำผิดมักเพิกเฉยต่อการไปจ่ายค่าปรับตำรวจจราจรในแต่ละท้องที่จึงเข้มงวดกับผู้ที่ขับขี่ที่ถูกออกใบสั่งในลักษณะนี้หรือกระทำผิดกฎจราจรซึ่งหน้า
ได้รับใบสั่งแล้วค่ะ
ใบสั่งแปะไว้ยังให้เขายัง
ได้แล้วค่ะได้รับไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้อันนี้เขาจอดรถเขาผิดอะไร
ผิดจอดซ้อนคันค่ะตรงนี้ห้ามจอดซ้อนคันเด็ดขาดค่ะเพราะว่าถ้าจอดปุ๊บการจราจรเส้นนี้จะติดขัดเลยอะค่ะ
การฝ่าฝืนกระทำผิดกฎจราจรแบบไม่เกรงกลัวส่งผลให้เกิดปัญหาการจราจรตามมาแน่นอนครับนอกจากจะโดนใบสั่งแล้วเพิกเฉยตำรวจจราจรจะออกหมายเรียกหรือรวบรวมรายชื่อส่งกรมขนส่งทางบกกรุงเทพมหานครถึงตอนนั้นจะเกิดปัญหาตามมาอีกมากมาย
กรณีที่เลยเจ็ดวันแล้วเขาไม่มาเรา
อย่างที่นี่เนี่ยก็จะ
ตำรวจทำไง
ดำเนินการออกหมายเรียกถามว่าอ่ะมาดูสถิติว่าหลังจากออกหมายเรียกไปแล้ว อย่างที่บอกว่าถ้าได้รับใบสั่งแปะเนี่ยสถิติมาชำระค่าปรับเนี่ยไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่หลังจากออกหมายเรียกไปแล้วปรากฏว่าสถิติอย่างของที่นี่เนี่ยมาชำระค่าปรับอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มขึ้น
อันนี้คือหมายเรียก
ใช่
หมายเรียกนี่เราจะส่งไปที่บ้าน
ในหมายเรียกก็จะระบุ ใช่
ประสานงานกับทางขนส่ง
หมายเรียกเนี่ยจะส่งไปยังผู้ขับขี่หรือเจ้าของรถ
ครับ อ่าฮะ
เราจะเน้นที่ตัวเจ้าของรถก่อนเพราะรถเนี่ยจะระบุว่าใครเป็นเจ้าของรถก็จะส่งหมายเรียกไปตามที่อยู่ที่นั่น เราก็จะรวบรวมผู้ที่ไม่มาชำระ ค่าปรับเมื่อออกหมายเรียกแล้วก็ตามเนี่ย ส่งไปยังนายทะเบียนขนส่งอย่างกรณีอันนี้ก็คือรวบรวมส่งนายทะเบียนขนส่งกรุงเทพ เพื่อ แจ้งให้เขาทราบว่ากรณีรถ ดังต่อไปนี้เนี่ยเมื่อมาต่อภาษีเนี่ย
ต่อไม่ได้
ให้เขาแจ้งให้เขาไปชำระค่าปรับก่อน
อ๋อ
ก็เป็นความร่วมมือระหว่างทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกับ ขนส่ง
ทีนี้มันเลยมันเลยเงื่อนไขเจ็ดวันไปแล้วแล้วเขาต้องอยู่ถึงหลายเดือนทีเดียวเป็นปีนะเออ
เมื่อเขามาชำระค่าปรับเนี่ยเขาจะถูกอีกข้อหาหนึ่งก็คือ ไม่รายงานตัวในกำหนด
อ๋อโดนอีกหนึ่งข้อหา
ถูกต้องจากเดิมเนี่ยจอดในเขตห้ามข้อหาเดียว
ครับ ฮะ
พอเลยกำหนดก็เพิ่มอีกหนึ่งข้อหา
ตำรวจกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจจราจรยังบอกต่อว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องออกมาขันน็อตให้กฎหมายนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์และไม่เลือกปฏิบัติและถ้าทุกคนเคารพกฎจราจรอุบัติเหตุและปัญหาจราจรบนท้องถนนในเขตนครบาลจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนอเนกพลพินโยถ่ายภาพภาสพลโตหอมบุตรฮาร์ดคอข่าวรายงานครับ
ค่ะขอบคุณคุณภาสพลและทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะต้องยอมรับนะคะว่าแต่ละวันการจราจรในพื้นที่กรุงเทพมหานครวุ่นวายมากนะคะการทำผิดกฎจราจรก็มีเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันวันนี้เรามีตัวเลขนะคะที่กองบังคับการตำรวจจราจรได้ทำการรวบรวมไว้ค่ะโดยมีข้อมูลจากกองบังคับการตำรวจจราจรนะคะรายงานสถิติการออกใบสั่งผู้กระทำความผิดผิดกฎหมายจราจรช่วงเวลาตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะพบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ แปดสิบแปด สถานีรวมถึงตำรวจจราจรมีการเบิกใบสั่งเพื่อแจ้งแก่ผู้กระทำความผิดจำนวน สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ เล่มรวมทั้งสิ้น หกแสนเก้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ใบแบ่งเป็นออกใบสั่งแก่ผู้กระทำความผิดโดยยึดใบขับขี่ สามแสนแปดหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสอง ใบและการเขียนใบสั่งแปะไว้หน้ารถกรณีไม่พบผู้ขับขี่ เก้าหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบห้า ใบรวมในรอบ สี่ เดือน สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ใบในจำนวนนี้นะคะมีผู้ขับขี่ที่ทำผิดกฎจราจรมาชำระค่าปรับเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยห้า รายเท่านั้นค่ะ จากในรอบ สี่ เดือนแรกของปีนี้นะคะเรามาดูแค่ สิบห้า วันของเดือนนี้กันบ้างค่ะเพียงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะก็มีการจับกุมผู้กระทำผิดกฎจราจรได้ทั้งหมด ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบสอง รายเมื่อดูที่ความผิดแล้วนะคะพบว่าจอดรถในที่ห้ามจอดมากถึง สองหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รายรองลงมาข้อหาไม่สวมหมวกนิรภัย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ รายข้อหาขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด สี่พันสามร้อยสามสิบห้า รายข้อหาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจับกุมไป สามพันห้าร้อยสี่สิบสอง รายข้อหาขับรถย้อนสอน สามพันหนึ่งร้อยแปด รายข้อหาจอดรถบนทางเท้า สามพันสามสิบ รายข้อหาจอดรถซ้อนคัน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด รายข้อหาแซงในที่คับขัน สองพันสามร้อยสี่สิบสี่ รายข้อหาขับรถบนทางเท้า สองพันสี่สิบเอ็ด รายข้อหาเมาแล้วขับ หนึ่งพันยี่สิบห้า รายข้อหามลพิษควันดำ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด รายและข้อหาแข่งรถในถนน สี่สิบแปด รายนะคะ ส่วนข้อร้องเรียนต่างๆที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนแล้วก็มีการร้องเรียนผ่านทางกองบังคับการตำรวจจราจรผ่านสายด่วน หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด ส่วนใหญ่นะคะก็เป็นการเรียกเก็บเงินจากตำรวจจราจรโดยไม่ออกใบสั่งให้กับผู้ใช้รถที่ผิดวินัยการจราจรนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องต่างๆตั้งแต่การตั้งด่านไม่มีตำรวจสัญญาบัตรคุมรถแท็กซี่จอดกีดขวางป้ายรถประจำทางขณะเดียวกันค่ะทางตำรวจก็ขอความร่วมมือกับผู้ปกครองในช่วง แปดถึ เปิดเทอมแบบนี้ด้วยนะคะบอกว่าให้ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดเตรียมพร้อมการส่งบุตรหลานออกจากบ้านโดยเฉพาะเรื่องของกระเป๋านักเรียนเงินค่าขนมห้ามจอดแช่หน้าโรงเรียนแล้วค่อยไปหยิบกระเป๋าค่อยหยิบเงินให้กับน้องๆนักเรียนนะคะกินข้าวให้เสร็จด้วยก่อนที่จะถึงโรงเรียนค่ะนอนในรถไม่ใช่มาถึงโรงเรียนแล้วค่อยปลุกน้องๆในรถแล้วก็ลงไปโรงเรียนกว่าจะตื่นกว่าจะปลุกได้จอดรถหน้าโรงเรียนเป็นเวลานานก็ทำให้การจราจรติดขัดด้วยนะคะเราจะมาตรวจสอบปัญหาในเรื่องของการออกใบสั่งแล้วผู้ที่ได้รับใบสั่งไม่ยอมไปจ่ายค่าปรับกันหน่อยค่ะตรวจสอบเพิ่มเติมกับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะพลตำรวจตรีวรศักดิ์นพสิทธิพรตอนนี้ท่านรองวรศักดิ์อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะท่านรองคะสวัสดีค่ะ ท่านรองคะก่อนอื่นนะคะอยากทราบถึงหลักปฏิบัติตามกฎหมายนะคะถ้าหากว่าเราได้รับใบสั่งแล้วเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงต้องไปจ่ายค่าปรับภายในกี่วันยังไงบ้างคะ
ครับผมครับ โดยในเบื้องต้นมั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 นมีข้อกำหนดอยู่แล้วนะครับในท้ายใบสั่ง
ค่ะ
ที่ที่เราออกให้นะครับจะต้องไป
ค่ะ
ติดต่อชำระค่าปรับภายในเจ็ดวันครับ
ค่ะ
โดยในทางปฏิบัติจริงๆเราก็จะเอารุ่มรวยไปเกินกว่านั้นก็นิดหน่อยไป อันนั้นก็เป็นเรื่องของในเรื่องของการเสีย
ค่ะ
ชำระค่าปรับตามใบสั่งครับ
ค่ะถ้าไม่ชำระค่าปรับจะเกิดอะไรขึ้นคะ
การไม่รายงานตัวตามใบสั่งมันก็จะมีข้ออีกข้อหาหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
ครับครับก็ก็ก็เป็นข้อหาที่ไม่มารายงานตัวตาม ตามใบสั่งก็จะเป็นมีมีโทษปรับอีกอีกกระทงหนึ่งเท่านั้นเองครับ
ค่ะท่านรองคะเห็นว่าตอนนี้ตำรวจจะเข้มงวดมากขึ้นถ้าไม่ไปรายงานตัวไปชำระค่าปรับจะมีการออกหมายเรียกด้วย
ผมผมเรียนภาพรวมอย่างนี้แล้วกันนี่นะครับก็คือ
ค่ะ
เรามาดูในเรื่องของการรายงานตัวตาม ตามใบสั่งหรือที่ที่ว่าใบสั่งที่ไม่ได้เราเรียกเก็บใบขับขี่หรือที่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกใบสั่งแปะอย่างนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็การมารายงานตัวค่อนข้างน้อย
ค่ะ
ทีนี้ในในอายุความในข้อกำหนดเนี่ยมันมันมี ปีเดียวนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็คือว่า
ค่ะ
พอ ครบปีมันก็ขาดอายุความพอคนไปชำระค่าปรับไอ้คนไปชำระภาษีเราก็ทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
ในในในทางปฏิบัติตรงนี้เราก็เลยมาดูในรายละเอียดว่าใบสั่งที่ออกไปแล้วเนี่ยก็มาตรวจสอบ ในในเบื้องต้นเราตรวจสอบข้อหาที่ก่อให้เกิดปัญหาการจราจรเป็นหลักๆของว่าแล้วก็ส่งหมายเรียกไปนะครับว่าเตือนอย่างน้อยสุดก็เป็นใบเตือนไปยังเจ้าของหรือผู้ขับขี่ของรถคันนั้นๆนี่นะครับว่าท่านได้กระทำผิดนะและท่านยังไม่มาชำระค่าปรับนะ
ค่ะ
นะครับอันนั้นก็เป็นเป็นเรื่องเขาก็หมายเรียกไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
นี่พอเมื่อหมายเรียกไปแล้วไม่มาในปังปุ๊บมันก็เป็นเหตุที่เราจะนำ มาเขาเรียกว่าไป ไปแจ้งทางกรมการขนส่งทางบกที่ที่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าอายัดอายัดนั่นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือแจ้งไปที่กรมการขนส่งทางบกว่ารถคันนี้ได้กระทำผิดเรื่องนี้นะเราได้ออกหมายเรียกเตือนแล้วนะแต่ก็ไม่มานะ
ค่ะ
ก็เมื่อเมื่อเมื่อไปถึงเวลาไปชำระค่าปรับไอ้เมื่อไปชำระภาษีประจำปีนี่ครับก็มีเราก็เป็นเป็นสิทธิที่เราจะไปไปแจ้งให้คนที่ไปชำระภาษีตรงนั้นเนี่ยนะครับคุณต้องไปชำระค่าปรับตามข้อหานี้ด้วยอันนั้นก็เป็นเป็นเป็นมาตรการที่เราจะเสริมเข้ามาอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
อย่างไรก็ดีนะครับก็ผมว่า มาตรการตรงนี้เป็นเขาเรียกเป็นการกระตุ้นเป็นการเรียกร้อง หรือเป็นการสร้างจิตสำนึก ให้คนในสังคมได้รับรู้ว่าการกระทำผิดในส่วนตรงนั้นเนี่ยที่ว่าเมื่อแจ้งไปแล้วนี่นะครับอย่างน้อยสุดก็ทางเจ้าที่ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจยังติดตามผลอยู่นะครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าอยู่ใกล้เคียงเราก็จะจัดจัดเจ้าหน้าที่ไป ประชาสัมพันธ์ด้วยตนเองก็เราจะทำทุกวิถีทางนี่ครับเพื่อให้การกระทำความผิดในโดยเฉพาะในเรื่องของการจอดรถหรือการกระทำผิดตรงนี้เนี่ยซึ่งซึ่งซึ่งตอนนี้ต้องถือว่าเป็นก่อให้เกิดปัญหาทางการจราจรค่อนข้างมาก
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่ ที่ที่ต้องเรียนไปตรงนี้เลยนะครับว่า สภาพถนนปัจจุบันนี้กับปริมาณรถเนี่ยมันมันโอเวอร์โหลดกันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่จอดหรือการที่กระทำผิดในในพื้นที่ที่ขวางเส้นทางไว้อยู่เนี่ย นอกนอกจากจะเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายแล้วยังก่อให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดเป็นวงกว้างอีกด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามเข้มงวดตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็จะกระตุ้นเตือนในตรงนี้ไปอีกในทางนึงครับ
ค่ะท่านรองวรศักดิ์คะปัญหามันอยู่ตรงไหนคะทำไมคนที่ได้ใบสั่งแล้วเพิกเฉยไม่ยอมไปจ่ายค่าปรับทำไมถึงไม่เกรงกลัวกับใบสั่งคนไปชำระค่าปรับจริงๆไม่ถึงครึ่งนะคะท่านรองคะ
ก็คือก็คือการติดตามผลตรงนี้อย่างที่ผมว่านี่ครับ
ค่ะ
คือ มันก็ใบสั่งลอยไปก็พอคนไม่มาชำระก็แล้วไปนะครับไปชำระภาษีไปแล้วเพราะฉะนั้นแล้วก็
ค่ะ
เขาเรียกว่าการติดตามผลน่ะมันมันขาดการติดตามผลตรงนี้เพราะฉะนั้นผมจึงเอามาตรการการติดตามผลมาใช้ เพราะฉะนั้นการกระทำผิดทุกอย่างเนี่ยเราจะตามผลไปตลอดมันใบสั่งทุกใบที่ออกเราจะตามผลตลอด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าถ้าเราติดตามอย่างนี้ได้เนี่ยนะครับก็จะทำให้คนเนี่ย
ค่ะ
ปฏิบัติตามกฎมากขึ้นครับ
ค่ะท่านรองคะแบบนี้จะแก้ปัญหายังไงดีคะต้องยอมรับนะคะว่าตำรวจจราจรทำงานลำบากนะคะเอาใบสั่งไปแปะเอาไว้ก็ไม่ยอมไปจ่ายค่าปรับทำผิดซึ่งหน้าขอใบขับขี่ขอบัตรประจำตัวประชาชนก็ไม่มีไม่ให้บ้างล่ะจะแก้ปัญหายังไงดีคะ
ครับ อันนี้ผมว่ามันมันนอกจากใช้มาตรการทางกฎหมายแล้วนะครับผมว่าการสร้างจิตสำนึกหรือการรณรงค์การประชาสัมพันธ์ คนในสังคมเองนี่นะครับมันก็ต้องช่วยกันทุกวิถีทางครับในมาตรการของเจ้าที่ตำรวจเราเป็นมาตรการว่าค่อนข้างถือว่าเป็นปลายเหตุด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าถ้าเราช่วยกันนะครับสื่อทุกแขนงและคนในสังคมกระตุ้นไปแล้วก็ แจ้งไปนี่นะครับ เรารณรงค์กันจริงๆจังๆนี่ครับ
ค่ะ
ปัญหาจราจรที่ว่าหนักๆมันก็คลี่คลายไปได้เยอะครับ
ค่ะเอาละค่ะตรวจสอบจากท่านรองเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ
ครับ ครับ ครับผมขอบคุณครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะพลตำรวจตรีวรศักดิ์นพสิทธิพรนะคะปิดท้ายกันช่วงนี้นะคะด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับอนาคตพลังงานไทยนะคะแล้วช่วงหน้ากลับมาในช่วงสุดท้ายของฮาร์ดคอร์ข่าวค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแพลนสตานอลตราฮาร์ตี้เบเนคอล
จากการควบคุมราคาขายปลีกก๊าซ แอล พี จี ไว้ที่ สิบแปดบาทสิบสาม สตางค์ต่อกิโลกรัม มาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ปริมาณการใช้ แอล พี จี เพิ่มมากขึ้น จนทำให้ประเทศไทยต้องนำเข้าก๊าซ แอล พี จี จากต่างประเทศ ด้วยสาเหตุดังกล่าวหากประเทศไทยยังมีปริมาณการใช้ แอล พี จี สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในอนาคตเมื่อแหล่งก๊าซ แอล พี จี ในประเทศไทยที่เราเคยผลิตใช้เองหมดลงไป ประเทศไทยคงต้องกลายเป็นผู้นำเข้า แอล พี จี เต็มรูปแบบ และต้องใช้ แอล พี จี ในราคาสูงกว่าปัจจุบันที่เป็นอยู่หลายเท่าตัว
เราใช้ก๊าซในประเทศไทยนะรวมทั้งสิ้นนะครับประมาณ สี่พัน ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนะครับผลิตได้ในอ่าวไทยประมาณ สามพัน ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน แล้วก็ไปซื้อมาจากประเทศพม่านี่ก็ประมาณ หนึ่งพัน ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนะครับหากใช้ในอัตรานี้นะครับก็คือใช้ก๊าซในอ่าวไทยประมาณ สามพัน กว่าล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนะครับเราจะมี การแก๊สใช้อยู่อีกแค่ ไม่เกิน สิบแปด ปีข้างหน้านะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรายังมีการอุดหนุน การใช้ก๊าซ แอล พี จี ในบางบางประเภทอยู่และอุดหนุนเป็นอย่างมากและราคาของเราเนี่ยต่ำที่สุดในบรรดา ภูมิภาคนี้ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นหาก ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยการใช้ก๊าซเนี่ยหมดไป เราต้องนำเข้ามาทั้งหมด นำเข้ามาทั้งหมดเนี่ยครับ การอุดหนุนจะเพิ่มการใช้เงินอย่างมีปริมาณเป็นมหาศาลนะครับโดยราคาจะแพงขึ้นกว่าเดิม สองสาม เท่านั่นหมายถึงการอุดหนุนก๊าซ อุดหนุนที่ ราคาก๊าซเนี่ยที่เราจะใช้ภายในประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สองสามเท่าถ้าหากเราไม่บริหารจัดการอย่างถูกต้องและเหมาะสม
ในเมื่ออนาคตแหล่งก๊าซธรรมชาติอาจหมดลงภายใน สิบห้า ปี สำหรับประเทศไทยที่มีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติด้านพลังงานจำกัด และต้องนำเข้าพลังงาน หนึ่งหนทางสำคัญก็คือการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด รู้คุณค่า เพื่อให้มีพลังงานที่เราสามารถผลิตเองใช้ต่อไปให้นานที่สุด
ค้นพบโลกในมุมใหม่ สู่อิสระแห่งการขับเคลื่อน ให้ทุกสิ่งตอบรับดังใจ ผสานเป็นหนึ่งกับความสะดวกสบาย ทุกรายละเอียดสู่ความสมบูรณ์แบบ Honda Civic ใหม่
Pond's Age Miracle พาคุณมาร่วมประสบการณ์ผิวดูอ่อนเยาว์กับสาวสวยสามคนนี้ค่ะ
ที่เด็ดสุดเดินกับรุ่นน้องที่มหาวิทยาลัยอยู่คนคิดว่าเราเป็นรุ่นเดียวกันนะนี่เราหน้าเด็กขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วผิวเนี่ยนุ่มและชุ่มชื่นขึ้น สามีอ่ะบอกว่าผิวดูไม่เปลี่ยนเลยตั้งแต่เป็นแฟนกัน ก็ปลื้มสิ
ใช้แล้วริ้วรอยดูลดเลือนลงค่ะ ที่บอกคนว่าพี่เลขสี่แล้วนะ ไม่มีใครเชื่อพี่เลยอะ
คุณเองก็มีผิวดูอ่อนเยาว์ได้ เราพิสูจน์มาแล้วจึงมั่นใจแนะนำ Pond's Age Miracle ค่ะ
หมดเวลาของฮาร์ดคอข่าวในวันนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะ วันนี้นะคะเราจะลากันไปที่ภาพของเกษตรกรชาวสวนยางพาราหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้นะคะ รวมตัวกันหน้าตลาดกลางยางพาราใหญ่ที่จังหวัดสงขลาหลังไม่พอใจมาตรการแทรกแซงราคายางของรัฐบาลที่มีสองมาตรฐาน ลากันไปที่ภาพนี้นะคะ และกลับมาพบกับฮาร์ดคอข่าวได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ